ครับศรีราชาชลบุรีครับ
พี่ขาหยิบตรงนี้หน่อยหยิบในข้าง
มาเที่ยวทะเลก็ระหว่างเดินทางกลับกรุงเทพก็แวะมาได้ครับผม แต่ช่วงนี้จะมีจำกัดเรื่องเวลานิดหนึ่งนะครับ จะรับออเดอร์ได้จำนวนจำกัดนะครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนนะคะ
น้ำยำอีกหนึ่ง
ค่ะคุณแม่
บอกคนเยอะ
ค่ะบีเอื้อมไม่ถึง อุ้ยแต่
เดี๋ยวเจ๊เบียร์จะใส่เสื้อผ้าสวยๆให้นะครับแต่ว่าตอนกลางวันก่อนที่ฝนจะตกอาจจะร้อนมากครับตอนที่มาเตรียมของ
รอหน้าหนาวเนาะ
<laughs> อากาศร้อนมากนะครับช่วงมาเตรียมร้าน
เอาน้ำยำให้ก่อน
ให้ลูกค้าเข้าใจว่าอากาศไม่เหมือนอิตาลีเนาะ
ยำก่อนใส่ถุงมา
สวัสดีค่ะลูกค้า โอเคเดินกันต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้
ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้วนะครับเพราะว่าจำกัดเรื่องเวลาครับ
50 คิวคิวละ8ถุง
คือรับแค่50คิวก็จริงนะครับแต่แต่ละคิวนี่หลายถุงนะครับ
นันวันไหวเหลือเกิน
หลายจานครับ
กราบใจลูกค้าค่ะ แล้วก็ทานนี้ แซ่บเวอร์นะคะ สั่งเครื่องดื่มยัง หนึ่ง อุ้ย
ศรีราชาขอบคุณครับศรีราชาขอบคุณครับ
นี่เล่มเล็กของเพื่อนนี่ ขอโทษนะพี่ พี่ปูมาฝั่งนี้หน่อยหนูหยิบไม่ถึง เดี๋ยวให้ทางนี้ก่อน สวัสดีค่ะสั่งแล้วใช่ไหมสั่งยังคะที่รักสั่งยังคะคุณแม่สั่งยังแอะแอะ
ออเดอร์
เจ๊เบียร์มานี้แล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่นี่แหละครับเจ๊เบียร์ <laughs> พอดีลูกค้าเดินมาแล้วก็จำเจ๊เบียร์ได้นะครับ
นี่แหละคุณแม่เขียวๆนี่แหละค่ะ
เขียนเลยนะคะ รับ5 คิวสุดท้าย
พอดีลูกค้ามาเที่ยวตลาดแล้วก็เพิ่งเห็นเจ๊เบียร์นะครับ
50 คิวสุดท้ายค่ะลูกค้า
นั่นแหละหนูนั่นแหละเขียน ชื่อแล้วก็กลับบ้านทางนี้เขียนด้วยเบอร์โทรด้วยนะ
ชื่อที่อยู่บ้านเลขที่รหัสไปรษณีย์พร้อมนะคะ
เอาเบอร์ผู้ชายก็ได้
พักก่อนโอ้พักบ้างลูกพักบ้างนะอยาก
ใช่ปะ
ใช่
ไปช่วย
หนูอยู่ร้านบังเกอร์อะ
อ๋อ
รีบเปิดรีบเปิด อยากไปเต็มที่แล้วเนี่ยอยู่บ้านจนจะเป็นตัวตุ่นแล้วเนี่ย
อยากจริงเดี๋ยวเจอกันแน่สวัสดีแหลมฉบังอ่ะเดี๋ยวเจอ สตรงสตางค์เดี๋ยวเจอให้หมด
อยู่บ้านจนจะเป็นตัวตุ่นแล้ว
บวมมือไปแล้ววะ
ยังได้อยู่เหรอเจ๊เบียร์ยังได้อยู่ใช่ไหม
จากเป็น PR ไปตัดหญ้าอยู่กับผัวหนูทุกวันนี้
ยังได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่จ้าลูกค้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่เป็น pre-order นะถ้าอะไรหมดก็เดี๋ยวจะบอกว่าเอาอะไร
เดี๋ยวถ้าอะไรหมดจะบอกนะจ้าลูกค้าจ๋า
ของฝั่งไหน
ยัง ไม่ยัง
แต่ว่ากลับบ้านเนาะเจ๊เนาะ
หนูยังไม่ได้
แซลมอนเหลือไหม
ไม่นะพี่
เอาเหอะ
นี่แค่นี้
ไม่เคยเหลือ
พี่เอาอะไรอ่ะ
แซลมอนว่ายลงน้ำทุกวันเลย
วันนี้ที่หมดเร็วเพราะว่าขายก่อนเวลานะครับเพราะว่าลูกค้ามารอเร็วนะครับเกรงใจลูกค้านะครับ ปกติขาย4 โมงแต่ว่าวันนี้ขาย3 โมงนะครับเกรงใจลูกค้ามารอนะครับ
ต่อไปขายโมง9 โมงเช้าไปเลย
รวมนี่คือได้สองอย่างนะลูก เอาสองอย่างเอาอะไรบ้าง
ปูม้ากับกุ้งก็ได้
ม้ากุ้งนะคะม้าบวกกุ้งนะจ๊ะ หนูเอาเบอร์โทรมาด้วยลูก
หนูกลับบ้านไปก่อนได้ไหม
กลับบ้านนั้นแล้วก็แม่ก็เอาขอเบอร์ไง
นี่ว่าหนูอยู่อ่าวเดี๋ยวหนู
ก็ใช่ไงเสร็จแล้วแม่จะโทรหา
084
ลูกค้ามาสั่งไว้ก่อน
สั่งเสร็จกลับบ้านก่อน
แล้วก็ให้เบอร์กลับบ้านเดี๋ยวมาเอา
จำไม่ได้เลยเจอเจ๊เบียร์จำไม่ได้เลย ไม่อุตส่าห์ดู TikTok มาตั้งนาน
เดี๋ยวให้แม่ต้องใส่ชุดแหวกมาขายของนะ แม่ขอร้อง
ใช่เนาะปูม้าไข่ แล้วก็มีม่อนทานนี่แล้วก็มีม่อนกลับบ้าน
เจ๊อย่าลืมโทรหาหนูนะ
หนู สั่งแล้วหนูเอาทีเดียวนะ
มอนนี่มอนกลับบ้านเนาะโอเครู้เรื่อง
จะได้พร้อมหยิบ เอาแค่นี้ครับ
หัวหนูจะอยาก
ศูนย์อะไรนี้โอ้นี่ หัวอย่างเนาะ
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวหรือยัง
เอาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยตอบก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง กระเตยเวียนหัว
ค่าก๋วยเตี๋ยวจ่ายไปต้องนานแล้วครับค่าก๋วยเตี๋ยวจ่ายต้องนานแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมโทรเดี๋ยวหนูมาเอาเลยเจ๊
โอเคลูก
โอเคเสร็จแล้วรอไปเลยเด้อเดี๋ยวถ้าได้เห็นเบอร์โทรก็รับเลย
อยู่ตลาด The Mountain Food ครับถนน9 กิโลครับศรีราชาครับ ลงทางด่วนแหลมฉบังครับลงทางด่วนแล้วถึงเลยนะครับ
ของพี่
เที่ยวทะเลเสร็จแล้วสัตหีบระยองพัทยาก็แวะมาแป๊บเดียวครับแล้วก็เดินทางต่อได้เลยระหว่างรถติดนะครับหลังเคอร์ฟิว
สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ
ของพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวรอเอาข้าวมาก่อน เดี๋ยวจะไปรวม ทำของพี่จานี่เอากลับบ้านทำทีเดียวเลยเด้อ
เออ
มันจะได้รู้ว่า
แม่น่ารักบอกแล้ว ได้ได้ได้ เอาเบียร์ไปกินแทน ได้อะไรไม่รู้ได้ไปก่อน
หญิงกลับไปก่อนเดี๋ยวจะโทร
ยิงกันไปก่อน
เดี๋ยวแม่จะโทรเอง นั้นก็กินได้เนาะ
มัน
เอาให้พี่ดาเลย ยกให้พี่ดาเลย แล้วก็เอาทำกลับบ้านให้พี่ดาเลย ของพี่ดามีแซลมอน
อันนี้แซลมอนกลับบ้านนะพี่นะ น้ำยำได้ครบยังเนาะ
ยังไม่ได้ยำ เดี๋ยวเอาน้ำยำก่อนนะคะ ชื่ออะไร 25จัมโบ้ จัมโบ้โอเค
ได้ครับที่รัก
มอน
ทุกอย่างใส่ไข่แดงเค็มหมดเลยนะลูกนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่เอก เปิดเฉยๆเปิดอะเอาที่ซีนออกให้หมดอะ
นี่ใช่ไหมของจัมโบ้ใช่ไหมบวกไข่เนาะ
นั่นแหละพี่ชมไปที่พี่ชมนู่น
แล้วก็มีอันนี้หนึ่งเนาะ
ให้แม่ฉันช่วย
อันนี้ก็ใส่ไข่ไหม อันนี้ก็ใส่ไข่เหมือนกัน
พี่ชมขาแกลกแล้วก็ปิดเหมือนเดิม
เดี๋ยวแม่ขอบวกราคาเพิ่มเด้อ ตามนี้เด้อ เดี๋ยวให้มัน หมดบินนี้แล้วขึ้นบินใหม่เลยเด้อ
โอเคขึ้นบินใหม่
ของคุณพี่เหลืออะไรนะเหลือม่อนเนาะ จะได้กิน
เดี๋ยวมอนกลับบ้านนะครับ
เหลือม่อนกับ
คือ ปิดตานะ
เดี๋ยวไปก็ต้องล้างมือ
280จากคุณพี่
ไม่ใช่ โลโก้ไหม
พร้อมเพย์จ้า
พอ
ตัวเองกลับบ้านกัน
ช่วงนี้สนับสนุนเวลาแอะ
บ้าน
เดี๋ยวเผื่อพี่ไม้เข้า
เอารวมนี่คือได้แค่สองอย่างเอาอะไรคะ
เห็นไหมล่ะมึง ใครพูด เหนื่อยกับพี่เอกจังเลยนี่
รวมให้สองอย่าง
อุตส่าห์แอะแล้วนี่ก็ยัง
กุ้งม้าจ้ะกุ้งบวกม้า
ตลาด The Mountain Food ครับตลาด The Mountain Food ถนน9กิโลศรีราชาครับศรีราชาชลบุรี ลงทางด่วนป้ายแหลมฉบังครับแต่วันนี้ออเดอร์เต็มแล้วนะครับจำกัดเรื่องเวลาครับ
ไปค่ะ
บ่าย 3จ้ะลูกค้า
แต่ว่าวันนี้มาถึงไหน
วันนี้เราเลื่อนกันตั้งแต่
ไม่ใช่
น้องออมเหรอ น้องออมเดี๋ยวพี่ยังไม่รู้
ยังไม่ได้ขึ้น
เดี๋ยวพอเนี่ยจะขึ้นแล้วพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาทุกคนเบียร์จะไม่คุยแล้วโอเคไปแล้วนะ เบียร์จะไปแล้วนะ
น้องออม ตรงนั้น4
อีก6 7 คิว
4 5 6 7 8
7 8
ขอบคุณครับที่รัก
โอเคของพี่ดาขอบคุณ กลัวของ แกเก็บก่อนเนาะ
อะไร
แกเก็บก่อนเนาะ
อะไร
กลัวของ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เป็นกำลังใจให้เจ๊เบียร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
พี่บอกลูกค้าด้วยปิดรับออเดอร์
ของสดครับเจ๊เบียร์ลงไปหาเองในทะเล
ตัวเองชื่ออะไรลูก จี้เนาะจี้จี้จี้ จี้อะจี้นี่ไง22ต่อเลยลูก
ที่12ลูก
เจ๊เบียร์ได้แฟนเป็นกงเรือแล้วนะครับไปหาเองตอนเช้าเลย
อ๋อที่นี่เขาเรียกกงเหรอ
พี่ทานนี่
เขาเรียกว่าอะไรอ๋อไตกง
ไต้กง ไต่เรือ
ไตเรือ
ทำน้ำยำมา
ไม่ได้เป็นไทยนะเป็นพม่า
ทำน้ำยำ
น้ำยำ
พี่เอกบอกลูกค้าด้วยว่าปิดรับออเดอร์
เอ้าก็บอกสิ
ปิดอีกรอบ ลูกค้าคะตอนนี้เราปิดรับออเดอร์แล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านเราจำกัดเรื่องเวลาและของนะคะขอบพระคุณ
ไม่ได้เสียงเป็นขนาดนั้นนะ
ค่ะ
เสียงพูดดีๆไม่ได้หรอ
แป๊บเสร็จอ้าว
พี่กุ้ง
พี่กุ้งมาเลย
อะไรเรา เอาจะได้แล้วเจ๊หยิบถุงมาทำไมอ่ะ
ใส่กล่องให้
อ๋อ
เดี๋ยวกลัวไม่พอจะพอไหม
อีฮีพ่อค่ะเดี๋ยวก่อน แต่น้ำยำมันจะไม่เข้านะ มันต้องใช้เวลาในการที่
แต่เดี๋ยวปิดรับออเดอร์แล้ว
มันเป็นแล้วมันเดี๋ยว เดี๋ยวจะ
มา
ขอทิชชู่หน่อยขอทิชชู่หน่อย
พี่รอเลยนะลูก
ลูกค้ายืนกดดันกูแล้ว เครียดเลย ทำอะไรวะเนี่ย
ใช่ครับที่หน้าร้านปิดรับแล้วครับลูกค้าจำกัดเรื่องเวลานะครับจำกัดเรื่องเวลาครับ
สั่งแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าทำไม่ทันตามเวลานะครับลูกค้าครับตอนนี้ออเดอร์
เอาไป
เกิน50ออเดอร์แล้วนะครับแต่ละออเดอร์ก็หลายกล่องนะครับ5 ถึง 10กล่องเลยครับผม
ดังนรกฉันหรือสวรรค์แก
ค่อยมาทานวันหลังนะครับแนะนำมาวันธรรมดานะครับ
พี่จีจ๋าพี่จี
นี่ยืน
โอเค
ท่านที่อยู่ใกล้ๆ
จ่ายเงินแล้ว
พี่จีเอาแซลมอนเพิ่มไหมเอาไหม
แนะนำวันธรรมดานะครับ
เอาป่ะแซลมอนเอาไหมฉ่ำๆน่ารักน่ารักแบบ
ไม่อดกินนะวันหน้าค่อยมาใหม่นะครับไม่อดกินนะครับวันหลังยัง
เดี๋ยวมันจะไม่
โอ้ย
มีนะครับไม่อดกินนะ
อยากขายของอยากขายเครื่องกรองน้ำอ่ะ หมึกกุ้งนะจ่ายแล้ว120
กูบินด้วยกินกูบินด้วย
กุ้งสดหรือกุ้งสุกที่รัก ที่เห็นไข่แดงเค็มนะไม่ใช่ดวงจันทร์หรือว่าพระอาทิตย์นะ
เจ๊เบียร์อยู่ตลอดครับส่วนวันหยุดเดี๋ยวจะแจ้งที่ TikTok แจ้งที่เพจนะครับ เพจเจ๊เบียร์คนละยำ Official ครับผม เดี๋ยววันหยุดกำลังจะแจ้งนะครับ
วันนี้ที่ทุกคนเห็นเบียร์ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ นะ บนแมสมีรอยลิปสติกด้วย แมสไอ้เนี่ยลิปรอย พี่เกียรติตรงลิปรอยว้าว
พิกัดร้านตลาด The Mountain Food ถนน 9 กิโลศรีราชาครับ The Mountain Food ตลาด The Mountain Food ครับ
สูง
ถนน 9 กิโลศรีราชาชลบุรีครับ ลงทางด่วนแหลมฉบังครับลงทางด่วนแล้วถึงเลยครับ เปิด 4 โมงเย็นครับแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากลูกค้ามารอก่อนเวลานะครับในวันหยุดนะครับ เจ๊เบียร์ก็จะขยับเวลามาให้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็เริ่มขายตั้งแต่บ่าย 3ครับ
พี่ไม้พี่ไม้จ๋าพี่ไม้กลับบ้านหรือว่าทานเปลี่ยนใจไปทานนี่
ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะขยับเวลาให้นะครับปกติเปิด
เนาะ
4 โมงเย็นครับ
พี่ไม้มี กุ้งปู
อย่างเดียวเนาะ
กุ้งปูกลับบ้านขอกล่องหน่อยหนึ่ง คุณพี่ชื่ออะไรครับ
จูนนะ
ฮะ
จูน
พี่จูนเนาะ พี่จูนเดี๋ยวอยู่ในปึกนี้นะคะ
เดี๋ยวจะขึ้น
ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นให้ใหม่แล้วพอหมดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะรันใหม่แล้วนะคะขอหายใจ1 นาที
ไม่ใส่หม่าล่าอะไรเลยเนาะ ใส่น้ำจิ้มแทนมีไหมอะ
อันนี้คุณที่ ตัวเองหมดตอนนี้หมดแล้ว เปิดกี่โมงอ่ะเปิดรับออเดอร์บ่าย 3อ๋อต้องมาได้บ่าย 3บางคนก็มาก่อน ตอนนี้คือ ก็ตามที่เราเดี๋ยวก็ ขอโทษด้วยนะคะ อะไรนะคะ ขอเมนูไว้เหรอ
แรงอยู่แถวนี้หรือเปล่า บางแสนนั่งด่วนมา
แป๊บนึง
คือเขาจำกัดเรื่องเวลา ทำไม่ทัน ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวมาทานใหม่นะครับ
พี่กุ้งพี่กุ้งอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ลูกค้าทยอยมาหน้าร้านเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับทำไม่ทันเวลานะครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยฉันชอบ
จำกัดเรื่องเวลานะครับ
ตอนนี้ปิดรับออเดอร์แล้วนะ
เจ๊เบียร์ขายที่ตลาด The Mountain Food ครับศรีราชาชลบุรีครับ
แล้วก็ของไม่ทราบว่าไม่พอไม่รู้จะพอไหมเนาะนะคะ
จำกัดเรื่องเวลาด้วยยังให้ถึงแค่2 ทุ่ม ใช่ครับโน่นอีกปึกโน้นยังไม่ขึ้นคิวเลยครับ อันนั้นคือออเดอร์ ให้มาทานใหม่นะครับ
ลูกค้าขอโทษนะคะ ลูกค้าขายลูกค้าอยู่แถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ อยู่แถวนี้วันไหน
มาวันธรรมดา
วันนอนวันธรรมดาแล้วลูกค้าจ๋า พอทานได้ไหมเจ๊ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กุ้งอยู่ไหนคะ
ตอนนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆแล้ว
โอเค
ไม่ได้ใช่ไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวทำไว้ให้นะคะ โอเคเดี๋ยวทำแยกน้ำให้นะคะพี่กุ้ง